เจ้ารู้ไหม ว่าที่ผ่านมามันยัง
สวัสดีครับ คิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ช่อง Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมก็เพื่อนๆนะครับ ถ้ามีการนะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับ หรือว่าซื้อขายนะครับ หรือว่าแลกเปลี่ยนนะครับ ในการใช้เงินนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเจอในเหรียญนะครับ ที่เป็นของรัชกาลที่สิบนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ หายากมากแล้วนะครับผม แต่วันนี้นะครับผมนะครับจะมาแนะนำนะครับในเหรียญนะครับของรัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่งถ้าพบเจอแล้วนะครับ ราคานะครับแพงนะครับ ไม่แพ้ในรัชกาลที่เก้าเลยนะครับ ซึ่งเหรียญที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือเป็นเหรียญนะครับที่มีการผลิตผิดพลาดนะครับ จากโรงงานนะครับ หรือว่าผลิตผิดพลาดจากการผลิตเลยนะครับ ไม่ใช่การแต่งเติมหรือว่าการดัดแปลงนะครับ ซึ่งนะครับ นักสะสมนะครับ หรือว่าร้านรับซื้อนะครับ เขาจะมองออกและดูออกนะครับ ว่าเป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญที่มีการดัดแปลงนะครับ ซึ่งเหรียญนะครับรัชกาลที่สิบนะครับผมผลิตมานะครับหมุนเวียนนะครับที่มีการประกาศใช้นะครับ เพราะเริ่มผลิตนะครับผมบล็อกนะครับจะมีการผิดพลาดนะครับอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับผมซึ่งนะครับผิดพลาดเยอะเลยนะครับ แต่ว่านะครับที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับที่มีความนิยมในด้านการผลิตผิดพลาดนะครับ แล้วก็ไม่มีการถอนคืนนะครับ หรือว่ามีการเก็บคืนนะครับจากกองกษาปณ์นะครับ หรือว่ากรมธนารักษ์ด้วยนะครับผมก็คือยังมีนะครับพอปล่อยมาแล้วนะครับ ปล่อยมาแล้วหลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ก็คือหลุดมีหมุนเวียนอยู่ในระบบหมุนเวียนใช้จ่ายของเราทุกวันนี้นะครับ ยังมีเจอกันเรื่อยๆนะครับ ในหลายชนิดราคานะครับ ในรัชกาลที่สิบนะครับ เพื่อนๆอย่ามองข้ามนะครับ ในรัชกาลที่สิบนะครับ มีพบเจอทุกชนิดราคาเลยนะครับ เป็นแบบที่นะครับมีการผิดพลาดที่นิยมด้วยนะครับ ราคาแพงด้วยนะครับ ก็คือมีการนะครับพบเจอในแบบในรูปแบบของเหรียญพระเศียรตรงนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับที่ใช้หมุนเวียนปกติบล็อกปกติที่ทำมานะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับที่ไม่ใช่เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ เขาจะทำในรูปแบบของพระเศียรกลับนะครับ พระเศียรกลับก็คือ ด้านนะครับ พระเศียรนะครับ ชี้ขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับต้องสลับกันนะครับ ก็คือจะไม่ตามกันนะครับ ก็คืออยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ชี้สลับกันนะครับ ส่วนเรื่องของพระเศียรตรงนะครับ ก็คือพระเศียรนะครับชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเราพลิกนะครับ หรือว่าเราหมุนดูนะครับ ข้างหลังนะครับต้องตามกันนะครับ หรือว่าชี้ไปทางเดียวกันนะครับ หน้าหลังต้องชี้ไปทางเดียวกันนะครับ ด้านหัวด้านก้อยนะครับชี้ทางเดียวกันเขาเรียกว่าพิมพ์พระเศียรตรงนะครับซึ่งเราจะเจอในรูปแบบนี้นะครับเยอะมากๆนะครับไม่ถือว่าเยอะมากหรอกครับก็คือเราจะเจอในรูปแบบนี้นะครับเจอกันเรื่อยๆนะครับราคาก็อยู่ต่างกันนะครับแล้วแต่ชนิดของราคาที่อยู่หน้าเหรียญนะครับผมแต่ว่ามีการพบเจอตั้งแต่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับจนถึงสิบบาทเลยนะครับยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์นะครับหนึ่งบาทสองบาทนะครับห้าบาทหรือว่าสิบบาทนะครับผมแต่ราคาจะต่างกันนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับจับนะครับหรือว่ารับเหรียญนะครับมาทุกวันเนี่ยนะครับจะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับแต่ว่ารัชกาลที่สิบก็อย่าลืมอย่างที่บอกนะครับหมุนดูสักนิดนึงนะครับจะเจอนะครับในรูปแบบของเหรียญพระเศียรตรงนะครับที่เจอกันพบบ่อยมากกว่าพระเศียรเอียงด้วยซ้ำนะครับผมเพื่อนๆนะครับเวลาส่งนะครับในการซื้อขายนะครับในการที่จะให้ทางร้านเขาประเมินนะครับเพื่อนๆนะครับก็คือถ่ายกับกระจกเงานะครับหรือว่านะครับถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็หมุนให้ถูกลักษณะนะครับวิธีการหมุนของเขานะครับจะหมุนก็ได้หรือว่าถ่ายแบบกระจกเงาก็ได้นะครับ ก็ยี่สิบห้าสตางค์นะครับผมที่ราคาประเมินในวงการที่เล่นกันนะครับยี่สิบห้าสตางค์ที่เป็นแบบพระเศียรตรงนะครับผมของรัชกาลที่สิบนะครับก็อยู่ที่ห้าร้อยนะครับถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับแล้วก็ห้าสิบสตางค์นะครับก็อยู่ที่นะครับแบบพระเศียรตรงนะครับเป็นแบบที่ผลิตผิดพลาดนะครับผมก็คือเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับห้าสิบสตางค์นะครับของรัชกาลที่สิบนะครับอยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับที่เล่นกันนะครับผมอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับผมแล้วก็นะครับเป็นเหรียญนะครับชนิดหนึ่งบาทหรือว่าสองบาทนะครับผมอันนี้ก็เล่นกันอยู่ที่นะครับราคาจะสูงกว่านิดนึงนะครับในเรทราคาที่เริ่มต้นนะครับก็คืออยู่ที่นะครับเจ็ดร้อยนะครับถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งบาท และก็สองบาทนะครับในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับซึ่งมีการผลิตผิดพลาดนะครับผม จากโรงงานเลยนะครับไม่ใช่การดัดแปลงนะครับผมเขาดูรู้นะครับแล้วก็นะครับชนิดห้าบาทนะครับชนิดห้าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆพบเจอแล้วหมุนปุ๊บนะครับในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับ ชนิดห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทพระเศียรตรงนะครับราคานะครับที่เขาประเมินนะครับเล่นกันในวงการนะครับก็คือแปดร้อยนะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับหรือว่าสภาพใหม่จริงๆนะครับอาจจะแตะ สองพัน นะครับผมแล้วก็ในรูปแบบของเหรียญสิบบาทนะครับแต่เป็นพระเศียรตรงนะครับ สิบบาทพระเศียรตรงรัชกาลที่สิบนะครับราคาประเมินนะครับที่เล่นกันในวงการนะครับผมก็อยู่ที่นะครับแปดร้อยนะครับถึง สองพัน บาทนะครับผมก็ลองสังเกตกันดูนะครับอย่ามองข้ามเลยนะครับรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญนะครับกษาปณ์หมุนเวียนปัจจุบันนะครับผมก็คือผลิตนะครับเริ่มผลิตนะครับก็มีการผิดพลาดเยอะนะครับหลายรูปแบบนะครับแต่ที่ผมแนะนำคือหมุนปุ๊บถ้าเจอในรูปแบบของพระเศียรตรงนะครับอันนี้เป็นที่นิยมเลยนะครับก็ยังไงนะครับผมถ้าเพื่อนๆพบเจอนะครับสามารถนะครับส่งนะครับรูปถ่ายกับกระจกเงานะครับหรือว่าถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับส่งมา ให้ผมประเมินราคาก็ได้นะครับเพราะช่องผมนะครับรับนะครับในเหรียญนะครับที่ผมบอกว่ารับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่นิยมนะครับแบบเนี้ยก็คือแบบนิยมนะครับสามารถนะครับรับมาแล้วก็สามารถปล่อยต่อได้นะครับย้ำนะครับผมไม่ใช่ร้านรับซื้อนะครับแต่ว่าผมเป็นนักหาเหรียญนะครับก็คือหาเหรียญที่มีราคาซื้อขายนะครับเป็นที่นิยมทุกสภาพเหรียญนะครับรับมาสามารถปล่อยต่อได้นะครับเรามาคุยราคากันนะครับสามารถส่งมาที่นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสามารถกดได้เลยนะครับส่งรูปมานะครับประเมินราคานะครับผมก็ฝากนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับติดตามกันนะครับเราจะได้เจอกันในคลิปคลิปต่อๆไปนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องของเหรียญกษาปณ์นะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับแล้วก็มีการตอบรับนะครับในการค้นหาเหรียญนะครับหรือว่ามีการสื่อสารนะครับหรือว่ามีคอมเมนต์มานะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็วันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับผม